สรุปผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย มีดังต่อไปนี้ครับ โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย นโยบาย และแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกัน มีความชัดเจนในกระบวนการดำเนินงาน สามารถวัดประเมินผลได้ ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ ครูมีมาตรฐานวิชาชีพ โดยยึดหลักการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยมีพันธกิจกับเป้าประสงค์ที่สอดคล้องกับการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณภาพ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ทางโรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย ได้มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในเครือข่ายร่วมพัฒนาโรงเรียน โดยมีการทำ MOU กับหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สมาคมผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอสันทราย และโรงเรียนสันทรายวิทยาคม เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาแบบต่อเนื่อง และสนับสนุนการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สถานีตำรวจภูธรแม่โจ้ เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติด และสนับสนุนการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะวิทยาศาสตร์และการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ศูนย์สเต็มภาคเหนือ ได้รับการสนับสนุนการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ได้รับการสนับสนุนตามโครงการกระจายโอกาสการเรียนรู้ดาราศาสตร์ 77 จังหวัด เปิดฟ้าส่องโลกดาราศาสตร์ เปิดโอกาสเรียนรู้ทั่วหล้า และรับกล้องโทรทรรศน์ สื่อ รวมทั้งอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่เป็นการร่วมมือกับชุมชน หน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ส่งเสริมสนับสนุนตลอดปีการศึกษา 2565 ในการจัดกิจกรรม SMT Day ดังนี้ ฐานที่ 1 ฐานการเรียนรู้โลกใต้เลน ฐานที่ 2 ฐานการเรียนรู้สวนพฤกษศาสตร์ ได้รับการสนับสนุนจากองค์การสวนพฤกษศาสตร์ ฐานที่ 3 ฐานการเรียนรู้โยนไข่ตามหลักสเต็ม ฐานที่ 4 ฐานการเรียนรู้การสร้างหอคอยตามหลักสเต็ม ฐานที่ 5 ฐานการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้รับการสนับสนุนจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ฐานที่ 6 ฐานการเรียนรู้เทคโนโลยี ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนา ฐานที่ 7 ฐานการเรียนรู้เทคโนโลยี ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยพายัพเทคโนโลยีและบริหารธุรกิจ ในระดับปฐมวัย ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสมรรถนะ มีการบูรณาการรูปแบบการเรียนการสอนสเต็มและสตีม ด้วยกระบวนการกลุ่ม เพื่อให้เด็กคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข
กลุ่มนี้ทำเป็นรูปอะไรบ้างลูก อ๋อ โอเค น่ารักนะคะ
โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย มีการใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ในการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรม SMT Day กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ และกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย มีแผนการส่งเสริมสนับสนุน ยกย่องเชิดชูเกียรติครูและนักเรียนในโรงเรียน ที่มีผลงานดีเด่นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้มีการประกวดผลงานระดับประเทศ อาทิเช่น กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยสำหรับเด็กปฐมวัย กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยสำหรับเด็กประถม การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 การแข่งขันจรวดขวดน้ำ การออกแบบกิจกรรมสเต็มศึกษาของครูผู้สอนระดับประถมศึกษา การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ครูผู้สอนที่มีผลงานดีเด่นด้านโคดดิ้งในระดับประถมศึกษา กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนสเต็มศึกษา การแข่งขันเวทคณิตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย มีการพัฒนาสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการ และแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้มีการใช้ สร้าง พัฒนาสื่อ ประกอบกับการใช้สื่อ 65 พรรษา มีการประเมินผลการใช้ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง และเก็บหลักฐานรายงานการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบ โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย ยังคงมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผลตามโครงการโรงเรียน SMT ต่อไป